ทักทายทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเมธี มหาสมุทรสีครามอันกว้างใหญ่ไพศาลคือเวทีแห่งอำนาจที่ไร้ขีดจำกัด คลื่นยักษ์ม้วนตัวพัดผ่าน เผยให้เห็นเงาตะคุ่มของอสุรกายแห่งโลหะ ที่ไม่เพียงแต่ลอยอยู่เหนือผิวน้ำแต่ยังเป็นผู้ควบคุมท้องฟ้า ผืนดิน และใต้สมุทร นั่นก็คือเรือพิฆาต ราชันแห่งกองเรือ ที่ขนาดไม่ใช่แค่ตัวเลข แต่คือสัญลักษณ์ของพลังทำลายล้างที่โลกไม่อาจมองข้าม สู่ปี 2025 สมรภูมิแห่งการจัดอันดับได้เปลี่ยนแปลงไปแล้ว เรือลำใดที่เคยรุ่งโรจน์ต้องถอยร่น ยักษ์ใหญ่หน้าใหม่จากชาติใดที่เข้ามายึดพื้นที่ และใครกันคือผู้ที่ยังคงครองบัลลังก์เรือพิฆาตที่ใหญ่ที่สุดในโลก ติดตามการเปิดม่านของ 10 สุดยอดเรือพิฆาตผู้ยิ่งใหญ่แห่งปี 2025 ซึ่งเราจะนำมาเปรียบเทียบกับจากปี 2023 ตำแหน่งที่พวกเขาเคยยืนอยู่เมื่อ 2 ปีก่อน ยักษ์ผู้เฒ่าและอัศวินผู้รักษาดินแดน เราเริ่มต้นการเดินทางที่เบื้องล่างของบัญชีรายชื่อ ซึ่งเป็นตำแหน่งที่เต็มไปด้วยการต่อสู้ดิ้นรนของเรือรบผู้เก่าเกม ที่ต้องเผชิญหน้ากับความใหม่ของโลก เรือลำที่ 10 ในปี 2025 อาจยังคงเป็นเรือที่น่าเกรงขาม แต่ตำแหน่งของพวกเขาช่างเปราะบางเสียเหลือเกิน อันดับที่ 10 ยูดาลอยคลาส รัสเซีย นี่คือผู้รอดชีวิตจากยุคสงครามเย็น เป็นมรดกจากสหภาพโซเวียตที่ยังคงคำรามก้องอยู่ในทะเลเปิด ยูดาลอยคลาสยึดตำแหน่งที่ 10 เมื่อปี 2023 ด้วยระวางขับน้ำกว่า 8,320 ตัน และยังคงยืนหยัดอยู่ที่ปลายแถวของยักษ์ใหญ่ในปี 2025 เรือลำนี้ไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อความสง่างาม แต่เพื่อภารกิจล่าเรือดำน้ำโดยเฉพาะ ปืนใหญ่คู่ AK-130 ที่กระโชอยู่บนดาดฟ้า คือพยานถึงยุคสมัยที่การต่อสู้ยังดุเดือด ไม่ต้องพึ่งพาระบบล่องหน แต่พึ่งพาพลังอำนาจที่แท้จริง การที่ยูดาลอยยังคงอยู่ในท็อป 10 ได้อย่างหวุดหวิด แสดงให้เห็นว่าแม้จะเก่าแต่ก็ยังเก๋า ความแข็งแกร่งและอาวุธที่จัดเต็มของรัสเซียยังคงน่าเกรงขาม แต่เมื่อเทียบกับเรือรบรุ่นใหม่ที่ผุดขึ้นมาอย่างกับดอกเห็ด การรักษาตำแหน่งนี้ไว้นับเป็นความท้าทายที่ยากลำบากอย่างยิ่ง ในอันดับที่ 9 Type 45 Class สหราชอาณาจักร หากมีคำว่าอัศวินอยู่ในท้องทะเล นั่นคงต้องเป็น Type 45 Class หรือที่รู้จักกันในชื่อ Daring Class จากสหราชอาณาจักร เรือลำนี้เคยยึดอันดับที่ 9 เมื่อปี 2023 ด้วยระวางขับน้ำประมาณ 9,400 ตัน และยังคงวนเวียนอยู่ในตำแหน่งเดิมไม่ห่างไกล ความอลังการของ Type 45 ไม่ได้อยู่ที่ขนาดเท่านั้น แต่อยู่ที่เรดาร์สุดล้ำสมัยอย่างซัมซุมที่ถูกยกย่องว่าเป็นโล่ป้องกันภัยทางอากาศที่ทันสมัยที่สุดในโลก เรือลำนี้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อปกป้องกองเรือบรรทุกเครื่องบินของอังกฤษโดยเฉพาะ อาวุธหลักของมันอาจมีท่อยิงขีปนาวุธแนวดิ่ง หรือ VLS เพียง 48 ท่อเท่านั้น ซึ่งถือว่าน้อยที่สุดในบรรดาเรือรบยักษ์ใหญ่ แต่ประสิทธิภาพของขีปนาวุธแอสเตอร์ที่ถูกยิงออกจากท่อเหล่านั้น สามารถสกัดกั้นภัยคุกคามได้ในระยะไกลกว่า 120 กิโลเมตร Type 45 จึงเป็นตัวแทนของความเชี่ยวชาญเฉพาะทางที่เน้นคุณภาพเหนือปริมาณ ต่อกันกับอันดับที่ 8 คองโกคลาส ญี่ปุ่น ก้าวเข้าสู่อาณาจักรของยักษ์ใหญ่แห่งเอเชียตะวันออก เรือคองโกคลาสจากประเทศญี่ปุ่น คือสัญลักษณ์ของความร่วมมือทางเทคโนโลยีที่ก้าวหน้าที่สุดในโลก เรือลำนี้เขาอยู่ในตำแหน่งที่ 8 เมื่อปี 2023 และยังคงเป็นรากฐานที่มั่นคงของกองกำลังป้องกันตนทางทะเลของญี่ปุ่น ความน่าทึ่งของคองโกไม่ใช่แค่ระวางขับน้ำเกือบ 9,500 ตัน แต่เป็นสถานะของมันในประวัติศาสตร์ มันคือเรือลำแรกนอกสหรัฐอเมริกา ที่ได้รับการติดตั้งระบบบัญชาการรบเอจิสอันโด่งดังของสหรัฐ ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญที่ทำให้เรือรบสามารถมองเห็นและควบคุมสมรภูมิได้แบบ 360 องศา ระบบเอจิสคือดวงตาและสมองของเรือรบยุคใหม่ และคองโกคือผู้เบิกทางให้เทคโนโลยีนี้แผ่ขยายไปทั่วโลก ช่วงกลางของบัญชี พลังอำนาจที่สั่นสะเทือน เมื่อขยับขึ้นมาในอันดับที่สูงขึ้น เราจะพบกับเรือพิฆาตที่ถูกสร้างขึ้นอย่างมากมาย และถูกใช้งานเป็นกระดูกสันหลังของกองเรือรบโลก พวกเขาคือผู้ค้ำจุนดุลยภาพแห่งอำนาจที่แท้จริง อันดับที่ 7 Arleigh Burke Class สหรัฐอเมริกา หากมีคำว่า Zumwalt อยู่ในท้องทะเล นั่นคงต้องเป็น Arleigh Burke Class หรือที่รู้จักกันในชื่อ Daring Class จากสหราชอาณาจักร เรือลำนี้เคยยึดอันดับที่ 7 เมื่อปี 2023 ด้วยระวางขับน้ำประมาณ 9,700 ตัน และยังคงยึดตำแหน่งนี้ไว้อย่างแข็งแกร่ง แต่สิ่งที่น่าตื่นเต้นที่สุดคือการอัปเกรดอย่างต่อเนื่อง รุ่นล่าสุดอย่าง 5-3 ได้รับการปรับปรุงระบบเรดาร์ให้มีประสิทธิภาพเหนือกว่าเดิม พร้อมรับขีปนาวุธที่น่าพรึงพรึงที่สุดในโลกอย่าง SM-3 และ SM-6 ที่ไม่เพียงจะสามารถยิงสกัดกั้นขีปนาวุธข้ามทวีปได้เท่านั้น แต่ยังมีความสามารถในการต่อต้านดาวเทียมอีกด้วย อาลีเบิร์กคือความยืดหยุ่น ความน่าเชื่อถือ และพลังอำนาจที่แฝงไปด้วยความก้าวหน้าอย่างไม่มีที่สิ้นสุด มันอาจไม่ใช่อันดับหนึ่งด้านขนาด แต่คืออันดับหนึ่งด้านจำนวนและประสบการณ์ และลำดับที่ 6 และ 5 อาจาโกคลาสและมายาโคคลาส ญี่ปุ่น ญี่ปุ่นได้แสดงให้โลกเห็นว่าพวกเขาไม่ได้หยุดนิ่งอยู่กับความสำเร็จของคองโกโลสองเรือพิฆาตยักษ์ใหญ่ที่ตามมาคืออาตาโกคลาสอันดับที่ 6 10,000 ตัน และมายาโคคลาสอันดับที่ 5 15,000 ตัน อาตาโกคลาสเป็นก้าวแรกของการขยายความสามารถที่ใหญ่ขึ้น และได้เพิ่มอำนาจการยิงด้วย VLS ที่ติดตั้งมาอย่างเต็มพิกัด ส่วนมายาโคคลาสที่เคยอยู่อันดับที่ 5 เมื่อปี 2023 ถือว่าเป็นเรือยุคใหม่ล่าสุดของญี่ปุ่น มันมีความพิเศษเหนือชั้นกว่าด้วยการใช้ระบบขับเคลื่อนไฮบริดหรือ Hybrid Electric ที่ผสมมอเตอร์ไฟฟ้าเข้ากับกังหันก๊าซเพื่อความประหยัดและเงียบเฉียบ ระบบนี้ทำให้มายาเป็นเรือรบที่ทั้งใหญ่โฉบเฉี่ยวและก้าวทันเทคโนโลยีแห่งอนาคต เรือที่ถูกเบียดตกอันดับ คิดคลาส ไต้หวัน การเปลี่ยนแปลงที่สำคัญและน่าจับตามองที่สุดในบัญชีรายชื่อนี้ คือการหายไปของ Kidd Class จากไต้หวัน ที่เคยยึดอันดับที่ 4 อย่างน่าประหลาดใจเมื่อปี 2023 ด้วยระวางขับน้ำที่สูงถึง 1,800 ตัน เรือลำนี้เป็นเรือที่ถูกซื้อต่อมาจากสหรัฐ และแม้จะมีขนาดใหญ่โต แต่ความจริงที่ว่าเรือลำนี้เป็นเทคโนโลยีเก่าที่ไม่มีท่อยิงขีปนาวุธแนวดิ่ง หรือ VLS ทำให้มันไม่สามารถแข่งขันกับความสามารถของเรือพิฆาตยุคใหม่ได้ ในปี 2025 เมื่อมีเรือรบที่ทั้งใหญ่และล้ำสมัยกว่าเข้าประจำการ การถูกเบียดตกจากท็อป 10 จึงเป็นชะตากรรมที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ทำให้เราต้องหาผู้ที่จะขึ้นมาแทนที่ในอันดับที่ 4 ที่ว่างลง และในอันดับที่ 4 ผู้ท้าชิงรายใหม่ เมื่อ Kidd Class หายไป ใครจะขึ้นมาแทน คำตอบคือ เรือรบที่ใหญ่ที่สุดและทันสมัยที่สุดในภูมิภาคเดียวกัน นั่นคือเรือพิฆาตชั้นใหม่ที่ได้รับการปรับปรุงของญี่ปุ่นและเกาหลีใต้ที่สลับกันขึ้นลงในอันดับนี้ ขึ้นอยู่กับเกณฑ์การวัดที่แต่ละสำนักนำมาใช้ ซึ่งชี้ให้เห็นว่าการแข่งขันเพื่อยึดพื้นที่ในอันดับที่ 4 นี้ดูเดือดกว่าที่เคยเป็นมา การต่อสู้ของ 3 ยักษ์ผู้ครองโลก เราเดินทางมาถึงจุดสูงสุดของการจัดอันดับ ที่นี่ซึ่งขนาดเพียงอย่างเดียวก็สามารถทำให้ศัตรูต้องถอยร่นได้ นี่คือเรือพิฆาต 3 ลำที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์กองทัพเรือโลก มาที่อันดับที่ 3 Sejong the Great Class เกาหลีใต้ เรือพิฆาต Sejong the Great Class คือความภาคภูมิใจสูงสุดของกองทัพเรือเกาหลีใต้ เรือลำนี้เคยอยู่ในอันดับที่ 3 เมื่อปี 2023 ด้วยระวางขับน้ำกว่า 12,000 ตัน และยังคงรักษาบัลลังก์นี้ไว้ได้ แต่สิ่งที่ทำให้ตำแหน่งของพวกเขามั่นคงยิ่งขึ้นไปอีก คือการส่งมอบเรือรุ่น KDX-3 Batch 2 ในปี 2025 ที่ยังคงมีขนาดยักษ์ใหญ่และเพิ่มจำนวนท่อยิง VLS ขึ้นอย่างน่าอัศจรรย์ Sejong the Great ไม่ใช่แค่เรือพิฆาตที่ใหญ่ แต่คือเรือพิฆาตที่จัดเต็มด้วยอาวุธที่สุดในโลก พวกเขามีท่อยิงขีปนาวุธรวมกันถึง 128 ท่อ ซึ่งเหนือกว่าเรือพิฆาตส่วนใหญ่ของโลก และมีความยืดหยุ่นในการโจมตีได้ทั้งทางอากาศ ผิวน้ำและภาคพื้นดิน โดยขีปนาวุธที่พัฒนาขึ้นเองในประเทศ การยืนหยัดของ Sejong the Great คือข้อพิสูจน์ถึงความก้าวกระโดดของเทคโนโลยีการป้องกันประเทศของเกาหลีใต้ และอันดับที่ 2 Type 05 Class สาธารณรัฐประชาชนจีน และแล้วก็มาถึงเรือรบที่ทำให้โลกต้องตื่นตระหนก Type 05 Class หรือที่นาโต้ขนานนามว่า Renhai Class คืออสูรสีเกรย์อย่างกองทัพเรือจีน เรือลำนี้เคยอยู่ในอันดับที่ 2 เมื่อปี 2023 ด้วยระวางขับน้ำกว่า 13,000 ตัน และยังคงเป็นยักษ์อันดับ 2 ที่แข็งแกร่งที่สุดในปี 2025 ความอลังการของ Type 05 อยู่ที่ความรุนแรงของพลังทำลายล้าง พวกเขาถูกออกแบบมาพร้อมกับ 112 ท่อยิง VLS ที่สามารถยิงขีปนาวุธได้อย่างครบวงจร ตั้งแต่ขีปนาวุธป้องกันเรือรบพิสัยไกล หรือ Anti-Ship ที่โจมตีได้ไกลถึง 1,500 กิโลเมตร ไปจนถึงขีปนาวุธโจมตีภาคพื้นดิน และขีปนาวุธป้องกันภัยทางอากาศระยะไกล เรือลำนี้คือสัญลักษณ์ของความมุ่งมั่นของจีนที่จะก้าวขึ้นเป็นมหาอำนาจทางทะเลอย่างแท้จริง และการที่มันยังคงจ่อคอหอยของเรืออันดับหนึ่งอย่างไม่ลดละทำให้การแข่งขันนี้ยังคงน่าตื่นเต้นที่สุด สู่อันดับที่1 Zumwalt Class สหรัฐอเมริกา และนี่คือราชาที่ไม่มีใครโค่นล้มได้ Zumwalt Class จากสหรัฐอเมริกา คือผู้ที่ครอบครองตำแหน่งเรือพิฆาตที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก นับตั้งแต่เข้าประจำการ มันเคยอยู่ในอันดับที่ 1 เมื่อปี 2023 ด้วยระวางขับน้ำมหาศาลกว่า 15,900 ตัน และยังคงเป็นแชมป์ผู้ยิ่งใหญ่แห่งปี 2025 Zumwalt คือปรากฏการณ์ทางวิศวกรรมที่หาตัวจับยาก รูปลักษณ์ของมันถูกออกแบบมาเพื่อการล่องหน โดยมีโครงสร้างตัวเรือที่ลาดเอียงและดาดฟ้าที่เกือบจะแบนราบทำให้มันสามารถลดการสะท้อนของคลื่นเรดาร์จนแทบจะหายไปจากหน้าจอ มันติดตั้งปืนใหญ่ทางทะเลขนาด 155 มม ที่สุดล้ำสมัย ถึงแม้ว่าจะมีความท้าทายในการนำไปใช้จริง และถูกนักวิเคราะห์ทั่วโลกวิพากษ์วิจารณ์ว่ามีเทคโนโลยีที่ล้ำยุคเกินไปในปัจจุบัน แต่ขนาดที่ใหญ่โตถึงเกือบ 16,000 ตัน ก็ไม่มีเรือพิฆาตลำใดในโลกเทียบเคียงได้ Zumwalt คือตัวแทนของความทะเยอทะยานที่ไร้ขอบเขตของมนุษย์ และเป็นเครื่องยืนยันว่าสำหรับอำนาจทางทะเลแล้ว ขนาดที่ใหญ่ที่สุดย่อมมาพร้อมกับศักยภาพที่น่าทึ่งที่สุดเสมอ บทสรุปแห่งศึกชิงบัลลังก์การจัดอันดับยักษ์ใหญ่ทางทะเลจากช่องเมที ได้แสดงให้เห็นถึงความเปลี่ยนแปลงที่ไม่เคยหยุดนิ่งของโลก เรือรบแต่ละลำไม่เพียงแต่เป็นเครื่องจักรสงครามเท่านั้น แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของขีดความสามารถทางเศรษฐกิจและเทคโนโลยีของชาติที่สร้างมันขึ้นมาด้วย แชมป์ผู้ครองบัลลังก์คือ Zumwalt ที่ยังไม่มีใครโค่นล้มได้ ยักษ์ผู้ท้าทายคือ Type 05 ที่กำลังบีบช่องว่างด้วยอำนาจการยิงสูงสุด ผู้ที่ถูกเบียดตกอันดับคือ Kidd Class ที่พิสูจน์ว่าขนาดเพียงอย่างเดียวได้สามารถสู้กับความทันสมัยได้ ดาวรุ่งผู้มาแรงคือ Sejong the Great Batch 2 ที่ยกระดับมาตรฐานของเรือพิฆาตให้สูงขึ้นไปอีกหนึ่งขั้น
นี่คือมหาสงครามแห่งขนาดและเทคโนโลยีที่ยังคงดำเนินต่อไป ไม่มีใครสามารถคาดเดาได้ว่าในปีต่อไปจะมีเรือพิฆาตชั้นใดโผล่ขึ้นมาท้าชิงอำนาจ แต่ตราบใดที่ชาติมหาอำนาจยังคงมุ่งมั่นในการสร้างกำแพงเหล็กกล้าแห่งท้องทะเล การแข่งขันเพื่อเป็นเรือพิฆาตที่ใหญ่ที่สุด ก็จะไม่มีวันสิ้นสุดลงอย่างแน่นอน ถ้าหากท่านชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม Subscribe ช่องเมทีกันด้วย ช่องจะอยู่รอดก็ยอดติดตามกับยอดชมนี้แหละครับ ขอบคุณสำหรับการรับชม แล้วเราพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับผม
Please click like and subscribe.